สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ
อันนี้ผมสิเว้าอีกอยู่ดิ
มือนี้มาเบิงการทำงานของเจ้า SANY ครับ เป็นงานถอยนะครับ ตักดินใส่ถอยมานี่แหละครับ
ผมสิผมสิเว้าเรื่องงานอันหนึงบัดนี้เบียร์ ครับ
ผมใกล้ๆนี่แหละครับ เป็นงานถอยงานปากบ่อครับ ตักใส่แล้วก็ถอยมาเลยนะครับ ตอนแรกก็เอาจากให้พุ่นละครับ เอามาเรื่อยๆครับนี่ครับ การเอาดิน ฝีมือ โตโต้ครับ นี่ครับเรียนกันใกล้ๆนี่แหละครับ เจ้า สี่สิบเจ็ดครับ นี่ครับลูกค้าครับ เลียนกันใกล้ๆอย่างนี้แหละครับ สองขั้นกับพอดีครับ ตักใส่แล้วก็ถอยมาเลยครับ เอาสู้ถอยกันมากป่ะนี่ อ๋อ อาจจะจอดพักกินเขาเลยนะครับ ใหญ่นะครับ หลังจาก เอาดินจากตรงนี้เมื่อแล้วครับ ใหญ่มาให้นี่ครับ นี่ครับ วนอยู่นี่แหละครับ เออ เออ เจ้าโดมิเนเตอร์นะครับ รถใหม่ของเสียตาครับ โอ้ถือว่าแห้งนะครับ สองร้อยสิบครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับ ลงกันใกล้ๆนี่แหละครับ ใกล้ภูเขาอยู่แล้วครับ เป็นงานถ้อยครับ เอ่อลูกค้าว่าเจ้าดินออกนะครับให้นี่ ออกไปหมดเลยครับ ตาดินอยู่นี่น่าจะอีก เป็นร้อยเที่ยวนะครับ ย้อนแสงนิดหน่อยครับ สองขั้นครับ เนื่องจากบ่ไก่ครับ ขอบคุณไปยังลูกค้านะครับ งานถนัดครับโตโต้ลอกให้หน้าครับ <laughs> โตโต้บอกสบายครับลอกให้หน้า น้ำมันนะครับเห็น ผู้ที่ชมคลิป เพิ่นถามเขามานะครับ น้ำมันกับมือละเติมมือละพันหาครับ อยู่นี่แล่นได้มือละเก้าสิบก็เที่ยวครับเกือบร้อยครับ เติมมือหนึ่งพันหาครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ น้ำมันตอนนี้ก็ลิตรละสามสิบบาทนะครับ เจ้า SANY เฮากะ ทำงานปกติครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ แทบจะบ่ได้หยุดนะครับ ขั้นนี้ไปขั้นนั้นมาครับ นี่ครับลูกค้าครับ มีงานเอื้อนใส่เอื้อนหาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ครับกับเจริญชัย กุดดูครับ นี่ครับโตโต้อุ้มดิน เต็มๆแบบนี้แล้วครับ ลูกค้าบอกว่า ใส่ดินได้มาตรฐานครับคือเต็มรถเลยครับ อันนี้เป็นงานปากบ่อแต่ว่าห้องก็ใส่เต็มที่คือเก่านะครับ เบิ่งครับโตโต้จะใส่ยักษ์ตักครับ สองตักครับ สามตักครับ สี่ตักครับ ห้าตักครับ แจกบินเที่ยวล้อเลยครับ หกตักครับ เจ็ดตักครับ แปดตักครับยังบ่พอครับ ได้เวลาพักเที่ยงกินข้าวแล้วครับ อันนี้ก็รอคิวอยู่ครับเก้าตักนะครับ เต็มรถเลยครับ งานเที่ยวนะครับนี่ รอคิวขนาดออกมาครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ